สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนูหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2563 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวง ได้แก่เลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 3 แล้วก็เลข 9 ครับดาวเกตนะเดินย้อนจากย้ายจากราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 3 ด้วยเช่นกัน แล้วก็เลข 3 ครับดาวอังคารนะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 10 แล้วก็เลข 4 ครับดาวพุธนะฮะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยในวันที่ 13 และย้ายต่อจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 29 นะเลข 1 ครับดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศี สิงห์นะฮะใน วันที่ 17 สิงหาคม นะครับนะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูตอนนี้นะเดินพักองศาถอยหลังกลับมาละนะกลับมาอยู่ในราศีของตัวเองละเป็นเกษตรนะครับนะแต่ตอนนี้ยังเดินไม่ค่อยเป็นปกติดีนะครับนะแต่ก็เข้ากลับมาทับลัคนาละเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการงานนะการงานของ ชาวราศีธนูเองนะครับดาวพุธก็เดินเร็วมากเลยนะครับเดินนะจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีกันเนี่ยแค่เดือนเดียวเองเนาะนะครับ เพราะนั้นในช่วงนี้ก็เลยทำให้การงานของชาวราศีธนูเนี่ยมีความคืบหน้านะมีความคืบหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะช่วงนี้นะครับจะคิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูเนี่ยคิดไวทำไวนะไม่ค่อยชอบรอช้าละตอนนี้นะอยากจะไปเร็วๆละนะครับนะโดยเฉพาะงานนะงานด้านที่เกี่ยวกับทางด้านการวางแผนนะการวางแผนการวางโปรเจกต์โครงการนะครับงานทางด้านบริหารหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ไอเดียนะช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดีนะครับหรือว่าช่วงนี้เนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับการทำแผนงานอะไรต่างๆมักจะได้ แผนงานที่ดีออกมานะครับมักจะได้แผนงานที่ดีที่สมบูรณ์แบบออกมาในช่วงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนาะชาวราศีธนูในช่วงนี้นะมีดาวเสาร์เข้ามา กุมอยู่ด้วยนะครับก็จะทำให้ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีธนูก็อาจจะรู้สึกว่าอยากมีชีวิตอย่างอะไรครับเป็นอิสระนิดนึงนะอยากใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะ แต่ก็ไม่ชอบออกงานสังคมนะไม่ค่อยชอบออกงานสังคมเก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูเนาะนะฮะ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะก็มีแนวโน้มที่จะขยับไปในทางที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นนะครับมีเงินมีรายได้มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินชดเชยนะครับได้เงินตกเบิกได้เงินที่ค้างจ่ายก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะได้ช่วงนี้อาจจะได้เงินหรือเงินชดเชยอะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้นะฮะส่วนท่านใดที่ยื่นขอสินเชื่อขอวงเงินขอ กู้เงินอยู่นะครับก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติวงเงินอนุมัติสินเชื่อในช่วงนี้นะครับนะส่วนเรื่องของรายจ่ายก็มีนะครับรายจ่ายก็มีส่วนรายจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมอาจจะเป็นบ้านเป็นรถก็ได้นะครับในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับกลุ่มนี้ครับนะบ้านช่องรถนะครับหรือจะใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้นะในช่วงนี้นะ ส่วนในด้านเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพของชาวราศีธนู นะครับอันนี้เตือนกันทุกคลิปนะครับนะถ้าย้อนหลังกลับไปตั้งแต่เมษมาเลยผมก็เตือนเหมือนกันหมดนะครับผมจะพูดเรื่องสุขภาพนะในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราไม่พูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วเนาะนะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะดาวอังคาร นะ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังนะครับคือตั้งแต่กรกฎาคมนะจนถึงสิ้นปีเลยนะแต่จริงๆแล้วนะครับดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 64นะครับปีหน้าเลยเพราะนั้นช่วงหลังเนี่ยนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถึงต้นปีหน้าเนาะดาวอังคารเนี่ยจะเดินอยู่แค่2ราศีเนี่ยครับ ราศีเมษราศีมีนนะต้นเดือนมามีนแล้วก็สักพักไปเมษเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดือนถัดไปก็จะ เดินพักมนเสิร์ตก็อยู่ตรงนี้ครับนะไม่เมษก็มีนนะซึ่งการที่ดาวอยู่ณตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับก็ ดาวก็จะไปทำไมครับไปเจอกับพวกบาปเคราะห์ใหญ่เช่นดาวมฤตยูเลข0เนี่ยนะครับนะ อยู่ตำแหน่งที่ราศีเมษก็ไปนะครับจรร่วมกับมฤตยูนะ มี ราหูนะเลข8เนี่ยนะครับโยกหน้านะ มีดาวเสาร์ทำไมครับ ตีโกนถึงนะพอมาอยู่ราศีมีนนะครับราหูเป็นไงครับ ราหูก็เป็นเกณฑ์นะเป็นเกณฑ์เป็นคาดนะส่วนเสาร์ก็เป็นเกณฑ์เป็นคาดแล้วก็ร่วมเรือนนะครับมีมฤตยูนำหน้านะครับวนอยู่อย่างนี้ครับจะกระทบกับดาวนะบาปเคราะห์ใหญ่เพราะฉะนั้นการที่ดาวจรอยู่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ในช่วงโดยภาพรวมนะครับทุกๆคนทุกๆราศีส่วนใหญ่มักจะเจอก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเจ็บป่วยกระทันหันนะการติดเชื้อการอักเสบนะยิ่งท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะมีโรคเก่านะมีโรคเก่าอยู่นะครับโรคประจำตัวก็มีเกณฑ์ที่โรคเก่ากำเริบได้นะมีโรคเก่ากำเริบได้ นะ แล้วก็มีเกณฑ์มันเป็นเรื่องของความรุนแรงนะอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของอุบัติเหตุนะหรือเรื่องของการผ่าตัดก็ได้ นะครับถ้าเกิดในภาพรวมใหญ่เนี่ยอาจจะหมายถึงภัยพิบัติต่างๆนะครับภัยธรรมชาตินะน้ำท่วมอุทกภัยอัคคีภัยนะครับวาตภัยได้หมดเลยนะหรือเป็นความขัดแย้งอื่นๆก็ได้นะครับนะความขัดแย้งอื่นๆในสังคมก็ได้อันนี้คือภาพรวมใหญ่นะครับแต่ก็มองไปแล้วถ้าเกิดสำหรับชาวราศีธนูเองก็ปนเปื้อนอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิด อังคารกับมฤตยูอยู่ตรงนี้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทเกิดจากความคึกคะนองตัวเราเองนี่แหละนะครับเกิดจากความเผลอไผลของตัวเราเองนี่แหละนะครับที่มักจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับหรืออาจจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเลยก็ได้อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้นะครับนะขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับจะทำอะไรเนี่ยนะต้องมีสติต้องรอบคอบต้องไม่ประมาทนะถ้าให้ดีก็ทำอะไรต่อครับ นะทำความดีนะทำกรรมดีทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะบางคนบอกจะมีวิธีการแก้นะปรับแก้ดวงยังไงนะโดยเฉพาะเรื่องดวงเกี่ยวกับอุบัติเหตุก็แนะนำนะครับถ้าสามารถบริจาคเลือดได้ก็แนะนำให้บริจาคเลือดครับช่วยได้เยอะเลยนะครับมันจะได้การเป็นการแก้เคล็ดด้วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออกแล้วนะครับกับนะได้บุญด้วยนะได้บุญต่อชีวิตให้กับคนอื่นนะครับด้วยบุญกุศลนี้ก็จะเป็น เกราะนะเกราะปกป้องคุ้มครองตัวเรานะให้รอดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆได้นะครับก็เป็น2แนวทางเนาะนะครับหรือถ้าเกิดเรา ไม่สามารถบริจาคเลือดได้นะครับนะก็ใช้วิธีการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับไถ่ชีวิตสัตว์อาจจะเป็น ปลาก็ได้นะไปซื้อปลานะแนะนำเป็นปลาแล้วกันนะครับปลาดุกปลาหมอนะสัก เท่าไหร่ก็ได้ครับหรือจะ10ตัวก็ได้ไปปล่อยในแหล่งน้ำที่มันสามารถอยู่รอดได้นะครับอันนั้นก็ช่วยได้นะครับหรือจะ บริจาคเงินนะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ แก้เคล็ดนะปรับดวงได้นะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะกระทันหันอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับ นะซึ่งเกณฑ์นี้จะอยู่กับเราก็อย่างที่ว่าครับนะอยู่กับเราไปจนถึงนู่นแหละต้นปี64นะซึ่งเดี๋ยวไปปลายปีนะครับผมค่อยมาว่ากันอีกทีนึงในเรื่องของดาวอังคารนี้นะครับตอนนี้เพราะนั้นตั้งแต่คลิปหน้าไปจะไม่ได้พูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังละเนาะมันก็พูดกันซ้ำๆเนี่ยแหละมันก็จะพูดกันซ้ำๆวนไปวนมาอยู่เนี่ยแหละในเรื่องของอะไรครับ นะอุบัติเหตุผ่าตัดเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออกนะเจ็บป่วยกระทันหันนะเกิดการติดเชื้ออักเสบนะมันก็วนอยู่แค่ตรงนี้แหละครับอันนี้ต้องระมัดระวังเนาะ ส่วนโฉลกโชคลาภของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับนะวันที่ดีได้แก่วันที่1ถึง2นะ1ถึง2 14ถึง16 14ถึง16 แล้วก็19ถึง25 19ถึง25 แล้วก็27ถึง29 27ถึง29นะครับส่วนทิศที่ดีได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้2ทิศนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็ได้แก่เพศตรงข้ามนะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้เป็นคู่ครองก็ได้นะครับหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับ นะส่วนด้านความรักนะครับนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะความรักก็ถือว่าทรงๆนะครับทรงๆเรื่อยๆนะตอนนี้มีดาวศุกร์เข้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกลุ่มอยู่กับดาวราหูลักษณะอย่างนี้นะครับแนะนำนะขอแนะนำช่วงนี้ก็ทำไมครับนะ พาแฟนพาคู่ครองนะครับออกไปเที่ยวบ้างไปสวีทกันบ้างไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ครับอาจจะไปทำบุญด้วยกันก็ได้หรืออะไรก็ได้นะชวนกันไปบริจาคเลือดก็ได้ นะครับแล้วก็ไปหาอะไรทานกันนอกบ้านบ้างนะครับไปเที่ยวกันบ้างนะฮะเติมความหวานชื่นให้กับชีวิตรักในครอบครัวนะครับช่วงนี้นะแนะนำเป็นอย่างนั้นนะครับ นะชีวิตรักก็ได้มีสีสันมากขึ้นไม่ใช่อะไรนะครับอ่ะ ทางด้านคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มีลักษณะหนึ่งขยันขันแข็งครับเอาจริงเอาจังนะทำอะไรจริงจังไปหมดเลยนะทำอะไรเร็วนะครับเป็นคนทำงานเก่งนะออกจะ ดื้อๆนิดนึงนะหัวรั้นนิดหน่อยนะดุๆหน่อยห้าวๆหน่อยนะช่วงนี้นะคนที่เข้ามามักจะเป็นคนอย่างนี้และมักจะเป็นคน ต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้นะครับในช่วงนี้นะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม 2563 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ